สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้าวันนี้ ขอนำเรื่อง วิธีการ เสกแป้ง เพื่อนำมาใช้ ทาในตัวเราให้มีความเจริญนะครับ แป้งนี้เป็นแป้งร่ำครับ แป้งพินร่ำ นางลอย แป้งพินร่ำนางลอย ผมได้เจอกับเจ้าของแป้ง ในห้างเซ็นทรัลนะครับ ก็จะทราบว่าแป้งเนี่ย มาจาก เกลือครับ ดินที่ใช้ทำเกลือเขาก็นำมาบดเป็นแป้งนะครับ ดินส่วนที่หน้าที่เหลือนะครับ แล้วก็เราเห็นแล้วว่าสมัยโบราณนั้นเขาจะใช้แป้งร่ำครับ เวลาจะทำอะไรนะครับ น้ำหอมนางลอยก็แป้งร่ำครับ แป้งร่ำเนี่ย เราสามารถที่จะนำมา เสกแป้งครับ บอกเพื่อนๆว่าถือวิธีการเสกแป้งนะครับ เรามีแป้งร่ำแล้วนะครับ ไปซื้อมา เราก็เสกแป้งได้ อาศัยที่พ่อแม่คุณ ตา ทองครับ ชื่อตาทองครับ เป็นเพื่อนของตาขุนพันธรักษ์ราชเดช เคยนอนมุ้งเดียวกันตั้งแต่ เขาเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ต้องถ่ายทอดมาถึงกับคุณแม่ แม่วันนี้แม่ได้ละสังขารไปแล้ว แม่ได้เกิดวันปีขาลวันอังคารเดือน 5 สิ่งที่ดีที่ทำวันนี้ที่เกิดขึ้นก็ขอให้ถึง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ครับ พระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เทวดาทุกพระองค์ที่ นำให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดนะครับ และสูงสุดคือหลวงปู่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ ที่นึกถึงท่านเพราะว่า ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เรา อายุ 5-6 ขวบ มี พระลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็ มาสอนให้เราได้ทราบ ภายหลังว่า ท่านที่มาบ่อยก็คือ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ขอหลวงปู่ ได้เมตตาให้ลูกนำเรื่องดีๆมาเล่าเพื่อนฝูงครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่คุณแม่ได้ละสังขารแล้ว แต่ว่าวิธีการเสกแป้งนะครับ เสกแป้งแม่บอกว่าที่วิธีการทาแป้งให้เป็นยังไงนะครับ ลองดูครับ เราใช้แป้งร่ำซื้อมาสัก10 บาทก็ได้ครับ20 บาทนะครับ แป้งร่ำนะครับแป้งร่ำมาจะเป็นแป้งครับ แป้งที่และจะมีที่กลิ่นหอมนะครับ วิธีเสกแป้งนะครับ เราก็ได้แป้งแตกให้แป้งแตกนะครับ ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้แป้ง แห้งแตกไปเลยนะครับ ละเอียดมากจะหอม ท่องง่ายๆครับเราต้องการเมตตานะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้า ด้วยนะโมพุทธายะ นี่คือเมตตานะครับนะเมตตาคนก็จะรักเราเมตตาเรานะครับอาจจะท่องด้วยคาถาที่เรียกว่า สาริกาลิ้นทองใครเห็นก็ได้รักเรานะครับชิวหายังมัทุรังวาจังชิวหาวายันติพุทธิตวาจะสุนทรังปิยาเยวะปิยันตุนาชิวหายังมัทุรังวาจังชิวหาวาจันติพุทธิตวาจะสุนทรังปิยาเยวะปิยันตุนาชิวหายังมัทุรังวาจังชิวหาวาจันติพุทธิตวาจะสุนทรังปิยาเยวะปิยันตุนาเราก็ปิดด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ มะอาอุ มะอาอุมะอาอุ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกสะมะอาอุด้วยนะโมพุทธายะเราก็จะมีแป้งให้เราได้มาชื่นชมครับตรงนี้ก็ส่วนที่เหลือเอาใส่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะขอแป้งร่ำที่ได้เสกแล้วนี่แหละเอามา ทาหน้าครับเวลาทาหน้านะครับเวลาตอนที่เราทาแป้งนะครับ ตอนที่เรา เวลาเราทาแป้ง เราให้เอามาแม่บอกว่าให้เอามาไว้ที่เนี่ยบนแป้งอย่างนี้นะครับแล้วก็วนไปทางขวานะครับ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะทายะนะมะพะทะจะภะกะสะมะเอาอุ นะมะพะทะจะภะกะสะมะเอาอุ ทาแป้งทาขึ้นนะครับทาขึ้นนะครับ นี่ให้เห็นชัดๆอันนี้คือการทาแป้งแล้ว ทาหมุนวนไปทางขวานะครับขวาวนขึ้นวนขึ้นวนขึ้นนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนาโมพุทธายะนามาพะทะจะพะกะเอามะนามาพะทะจะพะกะสุ นามาพะทะจะพะกะสะ โอม นะโมพุทธายะนะมะพะจะพะกะสะมะอาอุนะมะพะทะจะพะกะสะมะอาอุนะโมพุทธายะ เราก็จะมีคาถาบทไหนเราก็ท่องได้ชิวหายังมัทุรังวาจัง ชิวหาวาจันติพุทธิตวาจะสุนทวังปิยาเยวะปิยันตุน เวลาเราจะใช้ คาถานี้ ชิวหายังมัทุรังวาจังต้อง ที่ปากนะชิวหาวาจันติพุทธิตวาจะสุนทรังปิยาเยวะปิยันตุนานะครับ ท่องไปเรื่อยบทไหนอีกก็ได้นะเมตตาโมกนาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเกโตข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจัพพะกะสะมะอะอุหะ เราท่องสามาท่องเราก็จะคิดถึงองค์อมรินทร์เทวาธิราชเขาก็ได้โอ้นะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสกกะเทวะเทวนังสุกิโตจะมหาลาโภทุติยัมโอมสกกะเทวะเทวนังสุกิโตจะมหาลาโภตติยัมโอมสกกะเทวะเทวนังสุกิโตจะมหาลาโภสหัสเนโตเทวินโททิพพจักขุวิโสทายิไปทางไหนก็มีความเจริญขอองค์อมรินทร์เทวาธิราชท่านปัญจสิกขาเทพทูตสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายช่วยข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ แค่วิธีการเสกเราจะไปทั่วโลกก็สามารถได้ครับ เราก็มีแล้วคาถาเสกแป้งใช่ไหมครับ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูยะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนามโมพุทธายะทีนี้นะมะพะทะจะพะกะสะมะอะอุกันไว้กันไว้นะมะพะทะจะพะกะสะมะอะอุ ชิวหายังมัทุรังวาจัง ชิวหาวาจันนีพุทธิตวาจะสุนทรังปิยาเยวะปิยันตุนานี่เราก็สามารถที่จะใช้ความเป็นมงคลที่ครูบาอาจารย์มาอยู่ที่ตัวเราเราก็จะมีความสำเร็จครับเราจำเป็นต้องอาศัย ความที่เรียกว่ามัทุรสวาจาในการสร้างบารมีกันแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็ขอบพระคุณมากวันนี้ที่ได้มาแบ่งปันเพื่อนๆครับคงจะรู้แล้วว่าวิธีการเสกแป้งนะครับแป้งนี่คือแป้งร่ำนะครับแป้งร่ำ แป้งพินร่ำนางลอย ซื้อมาเราก็เสกได้ สามารถสารพัดประโยชน์ครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขด้วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสกกะเทวะเทวนังสุกิโตจะมหาลาโภทุติยัมโอมสกกะเทวะเทวนังสุกิโตจะมหาลาโภตติยัมโอมสกกะเทวะเทวนังสุกิโตจะมหาลาโภสหัสเนโตเทเวนโตทิพพจักขุวิโสทายิขอมี ความสุขขอให้ข้าพเจ้าจงโชคเป็นผู้โชคดีขอบคุณองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับขอหลวงปู่โตขอให้ท่านมีความสุขบนสวงสวรรค์ท่านสู่ สวรรค์อย่างมีเบื้องบนด้วยความสุขขอบคุณที่ท่านเมตตาข้าพเจ้านายพสิษฐ์ วงศ์พิรญาณ์ครับวันนี้ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ครับสถานที่นี้ครับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ครับที่อยู่สถานที่นี้ครับขอให้ ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขมีความสุขมีความสุขและเมตตาลูกหลานทั้งหลายด้วยครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับวิธีการเสกแป้งให้เราได้ใช้เองแล้วก็เราพูดไปทำยังไงให้คนรักเราครับรักหลงเมตตาดีกว่าเขาเกรงด้วยบารมีอื่นนะครับไม่สู้ความเมตตากรุณาครับก็ขอให้เพื่อนไปทางไหนเป็นคนโชคดีพูดอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองนะครับด้วยคาถาต่างๆที่ได้แนะนำไป ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะครับ Jivhāyaṃ madhuraṃ vācaṃ jivhā vācanti bhusatvā ca sundaraṃ piyā yeva piyantu nā. Jivhāyaṃ madhuraṃ vācaṃ jivhā vācanti bhusatvā ca sundaraṃ piyā yeva piyantu nā ครับ เป่าไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีก่อนครับเพื่อนๆ ครับ